献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 20 สิงหาคม แสงสว่างแห่งความคิด แนวความคิดเรื่องการปกครอง ผู้มีมนุษยธรรมเท่านั้นที่สามารถใช้ความยิ่งใหญ่ของตนรับใช้ผู้ที่อ่อนด้อยกว่า ผู้มีปัญญาเท่านั้นที่รู้จักปฏิบัติต่อผู้ยิ่งใหญ่กว่า ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างดินแดนสองฟากฝั่งทะเลนั้น ผู้นำของทั้งสองฝ่ายจะต้องใช้ความเชื่อใจซึ่งกัน ประกอบกับภูมิปัญญาแห่งชนชาติจีน แสวงหาวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน และหลักการแห่งการอยู่ร่วมกันโดยสันติให้พบ หวังว่าข้าราชการผู้ใช้อำนาจแห่งส่วนรวมทุกท่าน จะจดจำประโยคสอนใจอันโด่งดังนี้ไว้ให้แม่นยำ อำนาจทำให้คนฟอนเฟะ อำนาจเบ็ดเสร็จทำให้คนฟอนเฟะถึงขีดสุด การประพฤติตนเป็นแบบอย่างของแม่ เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ที่ลูกชายลงสมัครเลือกตั้ง แล้วถูกโจมตีทุกวัน แม่พูดว่า ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ทุกคนควรเรียนรู้ที่จะอดทนกับความเจ็บปวดที่เป็นของตนเอง มีเพียงทำแบบนี้ ลูกถึงจะสามารถสัมผัสได้ว่า อะไรเรียกว่าชัยชนะ อะไรเรียกว่าความสุขที่แท้จริง ตั้งแต่ยังเล็ก แม่สอนพวกเราว่าต้องขยันมัธยัสถ์ จริงใจ สุจริต และรักชาติ ต้องเรียนภาษาจีนโบราณ ภาษาอังกฤษ ฝึกหัดเขียนพู่กันจีน ในยามป่วย ขณะสื่อสารกับพวกเราผ่านปากกา แม่ยังเขียนว่า พ่อของลูกและแม่ ตลอดชีวิตไม่โลภในทรัพย์สิน ครอบครัวเราสร้างระบบรางวัลขยันขันแข็งขึ้น สนับสนุนให้ทำงานบ้าน บ่มเพาะนิสัยขยันขันแข็งและอดออมให้แก่ลูกๆ แม่ทำการใดๆด้วยความติดดิน ระมัดระวังในคำพูดและการกระทำเสมอ ผมทำงานราชการมา 30 กว่าปี แม่ไม่เคยมาแทรกแซงงานราชการของผม สิ่งที่แม่ให้ผมมีแต่การสนับสนุน ไม่มีการสร้างความยุ่งยาก พ่อแม่ล้วนสนับสนุนให้พวกเราปฏิบัติตามคำสอนประจำตระกูลของคุณปู่ลี่อันกงที่ว่า ทองไม่ล้ำค่า ตำราล้ำค่า สรรพสิ่งว่างเปล่า ความดีไม่ว่างเปล่า พ่อยังเขียนกลอนคู่ด้วยมือของท่านเองว่า ทำดีร่ำเรียนไม่ลืมคำสอน ตั้งตนประพฤติธรรมไม่เสื่อมเสียผู้ให้กำเนิด แขวนไว้ที่ห้องรับแขก คอยเตือนสติพวกเราตลอดเวลา พวกเราอาศัยในเขตเหวินชั่น40 กว่าปี ความประทับใจที่แม่หลงเหลือไว้ให้แก่เพื่อนบ้านร้านตลาด เป็นเช่นนี้เอง